ขึ้นเหือะขึ inh, ้นเหื mae, s. <S ้ออ uh. ุ้ยนี่เนาะโมได้กินไหมได้บ้านี่กินไม่เจอห้าเรากมือเลยนะแท้เลย

có khi hên vượt một đi bán là chị mẹ đi ừ. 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 mẹ em đi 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 mẹ em อุ้ยขาดแล้วสงข่อยสงขาดแล้วอ๋อเห็ดยังเห็ดดินไปแน้วเห็ดดินเนอะหัวมันเบิ้งเบิ้งจังเลียนจังบ่เห็ดยังล่ะนี่ฮะเห็ดเฮ็ดละงูแมยนบ่ Nó là ngộ Mô men sầm chứ nó Cản mất tan Hết bừa à bà? Nè, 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 nè Kiếp cái đời đại đó, phía nó ơi, bừng cứ cần Không kịp, không là hết bừa, Hết là nó cầm bộ ao Ủa, cái cả miếng này nó già mất rồi Hết rồi ừ. Bừa mất Chịu đại đi Ô, Thuốc lại, thuốc lại Đến rồi, phải nọ. <laughs> <Này. cười> mưa phóng phi nhỏ lẻ. Until I play mutt, play mutt, play mutt. Mm, mpah, mcm, mpah, mcm, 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 đi สะได้จะได้ข้าวฝุนข้าวฝุ่นนี่เด็นมาหได้ยังไงผมจะเฮ็ดข้าวอ็ไรนะจะอุ้จะได้เขาเอาใบไม่กวดออกนู่พาคนดีนัาใบไม้กวนนะ เล้าพี่น้องาาเหนยบมาไล่ป็นไดมึงตาเนี่ยยังไปทันมื่อคอยเก็บไปเนาะยังไล่อยู่ทุนง,งานฮากับเพื่อนเห็นหองหากันอยู่บูดเห็ดพี่น้องเห็ดนี่นี่มาเพาะบรรยากาศดอกไม้พี่น้งนงนนอ,นาาอนง chôn ngảm lòng mày, pì pì pì, vương mày pì hả, ôi trời, đẹp ngảm, mày há hết, ác à, cả, cả đi đi, thôi, yên, sờ bài, mình đi bò hòn nữa, hé, ôi trời, mày pì nó ít xăng này. Lọc mộ chút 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 nha mày đi hóm đây nọ, thai hộp đi ho oh. ho mày nha nội Trên Ui. chút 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 หาด้อยหายหกกันมีแต่เห็ดแต่พี่เนาะเห็ดนี่นี่มือนกกนนี่ลูกมามดเยล่ะมาเด้อมาเด้อซุกันตีสุกันตีกินเาด้หดจะกัดกินอะไรเฮ้หมือจะกินมดเมัดเดียวหนิอ้หูตัวนี้มันเป็นเขาน้ำโมข้าวคือบกเดือยแต่ข้าวขาวข้าแดงนิดเดะว่า เตอนน้อยละย่างองข้ามไเรียกันเนาะกินเขาวันนี้กินเขาได้พี่น้องไเรียกันเอาเอมาอีของกินเนาะฮะของกินมาติบเขาติยกินข้ากินขาาีด้เน้อกินเขากินเ้าเด้อพี่เนาะไขจังคือไข่แปลกเปลาไปเด้อโอ้ยกินข้าอยู่ป่าเลย แส่บบ่อข er, you know, e ี้เขาแน่นี่พี่ก็จะเสีบไปรีบอนี่ะี้เปดน้องเขาจะเลียหมูตอ้ยั่วยกมูน้แน่เมื่อเกือบวเดียสิบสองมงนี่แล้วยังมาต้นเ้ยง้นช่าง้องขืนนะพ้ากันไปหาบ้านพักจะสิ่ายหาบเห็นเอาก็บกันยัดเขาที่ เดียวไอ้บอกไปหอดานทักพอดีออนก่อนออกก่อนจะเห็นก็หันไออเอาขควมีดมาขังมีก็ไว้น้ำ้ังแต่ว่าดีน้ำังหมดเมื่อเลยบอกเมื่บเลกินไม้ได้ปะนี้กินไม่เจอห้ำรากเมื่อเลยนะแท่เล ทาแต่มันดือกวงดอบงี้ย้ำปลากำเครือจมอาบปากกวงนข่าวปลาเฮ็ดก็ได้จืดเรยลงหันดำไม่ค่อยเลื่ม้อจะเสียลงมือได้ดำาเป็นจ่าหนา้วคามันข่อยเลื่อม พอว่ากบเจแล้วมงหาเขียเยนี้กินไนท์ยอย่ไหนเดียวมึก็ต้องหาไหนบ้างโอ้ยมาเป็นแฟกซ์ยังสียามว่าเห็ดเองลงต่างพี่นอะ แล้วพี่น้องกลับแล้วโอ้โหขากลับต่างกันต่างกัน <c oughs> ตอนตอนมาคือว่าซื้นตอนเมื่อนี่อยากอยากหายนิดน,นึงห่วย

น,นินโตเดียวเพิ่อนกมวตีไเี่วนมานั้มวขึ้นไปย้อนัวยหัวไทยสียทั้งล่างเนี่ยฮาเวเ่้ยน้าสาวเขาเมื่อไหร่ล่ะเวไทยหัวเด้อดหัวอร่ไย่เด้อดนี่นั่เห็นบอกว่งไปนั่งหัวไร่หวไหนกูหลมขึ้นไปแหงนี มีได้คนสิลนรอยเอาน้ำเห็ดเอาเห็ดก่อนจะมาชิกุ้งเสือในแก่ไหวๆลไปเสือมันจะแก่ออกยคือว่าน้มาเนาะบัดเพิ่นผับัวานั่นน่ะเก็บเงินเก็บเงินเงินเด้อ ายเอเงินเด้อเงินเด้อห่วห่วหวหวงมาออกไปบ้จ่ายเงินจ่ายเงินเด้อลูกค้าเอาคอยเอานาเอาอันนอ้พี่ใช่เอาเงินให้พนดดเอาบเซียบอกนะาไปยินคดียวเป็บพี่ห้าตั้งหาป้งนี่อ

ถ่ายกล่องกลางหากน้าึ้นต้องเอือกนนะลูก่อยากถ่ายมากแค่ิโอ้โหคืนถ่ายแค่เดียวนี้แล้วว่นคือย่างคนหนึ่งครบครบบอน่งไม่มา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 เราทายายม่้เมเเตะเยอมาเย มันยืนม่อยู่ละเด้นี่ได้กระได้เฮ็ดมั้ยนี่ยตอนส้ำเอาหยิมยังไงลงวัวไสมัดโอ้เมื่อหูทางนั้นเอเอินกระเตียมเขาสุดู้ายกเมื่อก็เมื่อไดิเถอหนุ่มนะไปโก้โก้โก้ถ้ามีต้นมีอยู่ยุ่งเอาไปเอามายุ้งกับบูกากัดมันเม้น่วเลจไไป